สวัสดีครับน้องครับผมเชษฐ ช.ทุ่งทองเชียงใหม่ครับเช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่บรรยากาศ หน้าหนาวแล้วครับผมตอนเช้ามีหมอกหนาวๆแล้วเย็นๆแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็อยู่ที่ตลาดทุ่งฟ้าบดแล้วครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันครับว่าวันเสาร์นี้จะไปในทิศทางอย่างไรครับ อ่ามาพอชุดนี้ก่อนเลยครับสาวนะครับสาว อ่าแม่นี้แม่สาวครับสูงประมาณเมตรห้าสิบครับท้ายครับ สูงสูงยาวๆอ่าหน้าตา อ่านี่ครับ ชุดสาวชุดสาวเนี่ยครับหน้าตานะครับผม อ่าก็ได้ครับว่านี่
สองหมื่นห้าครับ
อ่าสองหมื่นห้านะครับราคาห้องอยู่ครับ ราคาห้องอยู่ต่อรองได้ หมูน้อยนี่ก็แม่นมั้งครับ
ครับ
น้อยๆอ่าอันนี้เท่าไหร่ครับอ่า
ตัวนี้ก็หมื่นห้าครับ
ตัวนี้หมื่นห้าครับอ่าแดงติดโบสนะครับ ตาแพนด้านะครับผม <laughs> แดงโบสครับตัวนี้สิบห้า
แห้งแล้วอ่ะ
อ่านี่เหรอ
มันขายแล้วครับ
อันนี้ขายแล้วอันนี้เหรอ
ครับขายแล้ว
ขายแล้วอ่าตัวตัวขาวนี่นะครับ
ตัวขาวนี่ขายแล้วครับ
อ๋อตัวขาวนี่ก็ขายแล้วอ่าขายแล้วนะครับมีกู้นี้เนาะ
ครับ
อ่าในกู้นี้นะครับผมกลางกู้นี้นะครับผมยังบัได้ราคากันนะครับผม อ่านี่นะครับอันนี้ของผสมฮอนะครับผม อันนี้ของผสมฮอเดี๋ยวผมใส่เบอร์โทรไปให้ครับพี่น้องสนใจเพิ่งใจกับติดต่อพ่อมาได้พูดพ่อยืนอยู่ตรงหลังคุณนะครับผมอ่านี่ให้ครับผมขอบคุณครับมันๆครับผม อ่ะขยับมานี่ครับอ่ะ แม่แม่แยกลูกเหรอ
ครับ
อ่าแม่แยกลูกนะครับผม
ส่งได้สักสองเดือนนะครับ
อ่าสะสมได้แล้วสักสองเดือนครับ ท้ายร้อยห้าสิบนะครับมีแน่นอน แม่แยกลูกอ่า อ่า อ่า ยาวดีครับลำตัวยาวยาว แม่แยกลูกครับผมนี่เท่าไหร่
เช้าสองเกินครับ
เช้าสองเกินครับเช้าสองเกินแยกลูกนะครับสะสมสองเดือนลุ้นเอาครับผม อ่านี่นะครับของ ลุงวินนะครับสวินฟาร์มนะครับผมพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ใส่เบอร์ไปเถอะอ่ะลูกชายเปิ้ลครับขอบคุณครับอ่ามันมาเนอะ ครับไปเดี๋ยวขยับเข้าไปทางไหนครับพี่น้องครับ อ่ะขยับเข้ามาซุ้มนี้ครับอ่ะป่ามีทางไหนแม่นหมดเหรอ แม่นหมดมาไล่มาตั้งแต่พี่เลยครับผม อ่าลูกมันตัวไหนไอ้แม่มันตัวไหน แม่ตัวขาวอะครับ
ครับแม่ตัวแดงครับ
อ๋อแม่ตัวแดงนี่ครับ
สิบแปดครับ
สาวน้อยนะครับ อ่ากูไม่ลูกนะครับผม นี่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 ลูกนี่แม่มัน อ่านี่แม่มันสิบสิบแปด
ครับลูกได้สิบสองวันครับ
อ่าสิบแปดลูกได้สิบสองวันนะครับหมื่นแปดครับพี่น้องครับลูกตัวแม่นะครับนี่ครับแม่มันครับ นี่แม่ตัวนี้นะครับหัวโล้นนะครับนี่ลูกมันตัวน้อยนี่ได้สิบสองวันคู่แรกอ่าสิบแปดนะครับคู่แรกแม่ขาวนี่แม่เนาะ
ขายไปแล้วครับ
อ๋อขายไปแล้ว
เหลือเหลือปูนนี่หางยาว
ผู้ดำนี่ครับ
จะเอาแปดปัน
อ๋อตัวนี้แปดปันนะครับตัวนี้หางมันพุดนะครับหางพุดนะครับอ่าตัวนี้นะครับผู้นี้แปดปันอ่าขยับขยับมานี่ ตัวนี้ขายละ กู้แดงนั่นนะครับ กู้แดงนี่สามสิบนะครับ อ่ากู้แดงนี่สามหมื่นนะครับผม อ่ากู้แดงนี่สามหมื่นนะครับผมกู้แดงนี่ สามหมื่นนะครับหัวสาวนะครับนี่ ชุดนี้นี่ อ่านี่ชุดนี้นะครับผมของเจ้าของนี่ครับป่าเจตเขาครับ อันเนี้ยพี่น้องเปิงใจครับสนใจติดต่อมาเนอะผมใส่เบอร์ไว้เถอะขอบคุณครับผมมันๆครับ ครับอ่านี่ครับบรรยากาศนะครับ ครับวันนี้นะครับผมผมกำลังมาถึงนี่นะครับผม สาม
คู่นี้สาวสอง
อ่ะกู้แม่ลูกนะครับผมลูกตัวแม่กำลังกินนมอยู่ครับ สาวสองครับราคาห้องอยู่ นี่ครับ กำลังกินนมครับ สองหมื่นสองครับราคาห้องอยู่กู้แรกครับแม่ลูกแม่ นี่ครับลูกเขา นะ สองหมื่นสองครับ อ่ะขยับมาสาว สาวน้อยสิบสี่เกิงครับหมื่นสี่ห้าร้อยครับ อ่ะสาวน้อยนะครับบด
ตัวนี้สาวสี่
อันนี้กู้ไม่ลูกนี่เนาะ
ครับผม
กู้ไม่ลูก
ลูกปู
ลูกปูนะครับลูกตัวปูนะครับนี่กำลังเกิดได้สักสองทิศนี่ก็มาถึง
แม่นแม่นครับ
เนี่ย ลูกปูครับ สาวสี่เกิง
ครับผม
สาวสี่เกิงนะครับอ่าห้องอยู่ราคาห้องนะครับต่อรองได้อ่ะนะครับชุดนี้นะครับนี่เจ้าของวัวครับผมให้แขกครับพี่น้องเปิงใจครับสนใจติดต่อมาได้ ขอบคุณครับมันมานะครับผม
ครับผม
หมูอี้นะครับนี่อันนี้เพิ่นขายไปแล้วครับเนี่ย หมูน้อยๆนะครับผมนี่ บรรยากาศการซื้อขายนะครับก็มีอยู่ครับผมอ่า ชมต้มตั๋วต่อรองกันนะครับผม นี่ครับ อ่าเข้าหน้าหนาวมากอะดูสีจะคึกคักหน่อยนะครับผม อากาศเย็นๆสบายๆเช้าๆครับอ๋อมามุมนี้ครับ
นี่
ว่าไปเลย
อ่ากู้นี้กู้นี้จะไหนก็เก้าพัน ฮะ ฮะ
นี่เจ็ด
อ๋อตัวนั้นเจ็ดตัวนี้เก้าอ่ากู้นี้นะครับตัวนี้เจ็ดพันตัวนี้เก้าพันนะครับขาวตัวแดงเก้าพันตัวขาวนั้นเจ็ดพันกู้เดียวนี่เนาะ กู้เดียวนี่อ่านี่นะครับผมนี่ป๋าบุญธรรมวันนี้ เพิ่งใจกับโทรมาครับพี่น้องผมให้เบอร์โทรไปนะครับขอบคุณครับมันๆครับ อ่ะขยับมานี่ครับกู้นี้
สองหมื่นปลายนี่
เก้าพันห้า
เก้าสิบห้าเก้าพันห้าครับแม่แม่น้อยนี่นะครับแม่สาวนะครับ เก้าพันห้านะครับผมคู่นี้เหรอ
คู่นี้สิบแปด
คู่นี้สิบแปดนะครับผมนี่ อ่า สูงร้อยสี่สิบปลายครับท้ายราคาต่อรองได้ ราคา ห้องอยู่ต่อรองได้แม่นี้สิบสี่เกิง อ่าแม่นี้สิบสี่เกิงครับ อ่าหมื่นสี่ห้าร้อยราคาต่อรองได้ นี่นะครับผม นี่ครับ หน้าตางัวนะครับผมบรรยากาศวันนี้
เย็น
นี่ครับเจ้าของงัวครับผมอ่ะป่าพงครับพี่น้องเปิงใจติดต่อมาใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันๆครับ อ่าขยับมานี่ครับน่าสายคุณนะครับหัวปูครับคู่นี้นะครับ เลือกเอาครับ เข้าทรงครับคู่นี้เท่าไหร่ครับตัวเท่าไหร่
สามหมื่นครับคุณ
สามหมื่นนะครับ คู่นี้ สามหมื่นนะครับนี่นี่หัวปูนะครับ คู่นี้นะครับ อ่า รุ่นนี้นะครับ ผมสามหมื่นคู่เดียวนี่เหรอครับคู่เดียวนี้นี่ครับอ่าเจ้าของวัว ไอ้ตองครับพี่น้องปึงใจกับติดต่อมาครับใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันๆครับผมครับ อ่ะนี่ครับบรรยากาศเพิ่งก็ซื้อขายกันไปได้แล้วอ่ะขยับมาเนี่ย ครับ พ่อขายงัวหมดหรือยัง อันนี้แม่นก่ออันนี้แล้วแม่นก่อ อ่ะกู้นี้เหรอ กู้นี้สี่หมื่นปลายลูกตัวผู้ตัวแม่ อ่าลูกมันตัวผู้นะครับใหญ่แล้วครับนี่ นี่แม่นะครับสี่หมื่นปลายครับเอานี่ สูงเมตรห้าสิบมีครับ แม่ใหญ่ๆยาวๆเอาแล้วนี้สี่หมื่นสี่หมื่นน้อยนะครับผมสี่หมื่นปลาย อ่ะ นี่ลูกมันใหญ่แล้วครับสี่หมื่นสอง ลูกปูครับอ่ะ นี่สี่หมื่นสี่หมื่นปลายครับ อ่ะคู่นี้เหรอ อ๋อเหลือก็แม่มัน หมื่นห้า หมื่นห้าครับเหลือก็แม่ครับ ลูกคนแยกไปละ แม่เป็นแม่โค้งนะครับเนี่ยอ่าสูงร้อยสี่สิบปลายครับร้อยสี่สิบห้ามีอย่างต่ำอ่า
สูงสูงยาวดิ
ร้อยสี่สิบยาวนี้ นี่ครับของพ่อจันเขาเนี่ยนะครับผมนี่นี่เพิ่งใจพี่น้องโทรมาใส่เบอร์ไว้เถอะอ่าเปิ้นพองวนนะครับ ไปเอาขยับไปครับ มาขยับมานี่ เอาสาวน้อยตัวเดียวนี่กะ โอ้หมื่นสี่เอาขจายเอาไผ่หางวัวน้อยมาเลี้ยงอยู่ หน้าตาของงามครับพี่น้องครับอ่า อ่าหน้าหน้าตาของงามครับมันแยกแม่มานะครับเนี่ย หน้าตาของงามครับเนี่ยมันแยกเจ้าหมูมัน หมื่นสี่ครับ
ห้องอยู่
ห้องอยู่ราคาห้องอยู่ตัวรองได้โอ้ เอาเอามามามาขจายเอาเนอะ ไปหางวัวน้อยไปหางวัวเลี้ยงนะครับ หน้าตานะครับพอบะมันครับเนื้อหนังพรตาเขานะครับผม ลักษณะบะมันนะครับผมเนี่ย
งามดี
อ่า ตาเล็กๆนะครับตาที่ตาตุๆเหมือนตาจ้างนะครับ นี่ ย่นอ่ะหมื่นสี่ห้องอยู่โอ้เหมาะเหมาะ อ่าถ้าเป็นแต่ก่อนก็จะซื้อเลี้ยงแล้วเนี่ยเนี่ยครับ พ่อทามเขาครับผมเนี่ย อ่าของลุงทามครับพี่น้องเพิ่งใจโทรมาเนอะใส่เบอร์ไปเฮ้อขอบคุณครับพ่อมันมันครับ อ๋อลูกมีพูดนะโห อ่านะครับมา คู่แม่ลูกนะครับแม่โบดใหญ่นะครับเลยครับลูกมัน อ่า อ่าลูกสีแดงนะครับ มันหายครับมันมาแอลนะครับแม่มันโอ้แม่มันสูงใหญ่ครับเอา เนี่ย อันนี้ อืมอ่าสูงใหญ่ครับ อืม อ่าสูงใหญ่ ร้อยห้าสิบไปครับร้อยหกสิบบุนะนี่
แม่ใครหื่น
แม่ใครจะแจ้สีจะแจ้นะครับนี่เท่าไหร่
สามสิบสอง
สามหมื่นสองครับราคาห้องอยู่ สามหมื่นสองราคาห้องอยู่ครับสูงใหญ่ครับแม่
สามหมื่นสองนี่มารวมสูงด้วย
เออ นี่ นี่ สามสิบสอง อ่านี่ครับเจ้าของวัวคู่เดียวนี่กะ
ครับผู้เดียวครับ
อ่าไอ้ไอเพียนนะครับพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาครับขอบคุณครับมันมานะครับผม
ครับครับ
อ่านี่พ่อพันธุ์ครับ อ่ะมีงัวคู่ใหญ่เข้ามาตัวหนึ่งครับสามหมื่นห้าของไผ่ก็ไอ้ตอง เบอร์บนยังไงอ่าเบอร์เบอร์ติดต่อเออติดต่อไอ้ตองได้เนาะ อ่าเนี่ยครับผมอ่าเนี่ยครับผม อ่างัวใหญ่เข้ามาตัวหนึ่งนะครับอ่าสามสิบไปห้องอยู่สามสิบห้า เผื่อใครสนใจนะครับอืมนี่ เดี๋ยวเนี่ยครับติดต่อไอ้ตองได้ครับผมเนี่ย โทรหาไอ้ตองได้ครับผมเบอร์ก็ใส่ไว้ให้อยู่อ่ะ สำหรับหมู่ที่โทรหาอ่าหมู่ที่สนใจพ่อพันธุ์นะครับอ่าไปขยับไปต่อครับ อ่าขยับมานี่ครับผม ลุงหนอมมีกี่ตัวครับ อ่าสามตัวครับงัวสาวหมดเนาะ อ่าตัวนี้ตัวนี้ผสมแล้วนะครับตัวนี้ตัวแรกผสมแล้วเม็ดสี่สิบมีครับท้ายร้อยสี่สิบหน่อยๆตัวใดครับ สิบเก้าครับห้องอยู่หมื่นเก้าไปถึงสองหมื่นพี่น้องครับเอา งัวผสมแล้วมาถึงสองหมื่นครับเอาตัวนี้เนาะ คู่นี้ คู่นี้สาวหกสาวหกตกตัวละหมื่นสามหมื่นสามพี่น้องครับตกตัวหมื่นสามครับเนี่ย
ผมว่ามีคนโทรมาที่จิก
อืม
ขายไปแล้ว
นี่ครับ ตกตัวหมื่นสามอ่ะมันจะมันจะได้บางเหงา
ได้
เออมันจะได้บางเหงาเออ ละอ่อนทางพูดกันโทรมาบอกว่าโทรไปหาลุงใจเลย อืม เนี่ยครับตัวละหมื่นสามนะครับอ่าตัวนี้หมื่นเก้าครับผม อ่าผสมแล้ว
ได้สองเดือนปลายแล้ว
อ่านะ
สองเดือน
สองเดือนปลายอ่าตรวจท้องได้แล้วครับเนี่ย เนี่ยเจ้าของวัวครับผมอ่าลุงหนอมครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับใส่เบอร์ไปให้ขอบคุณครับมันมานะครับ ไปขยับไปต่อครับ อ่ะอ่ะพ่อแม่นี้ครับแม่โบดครับ แม่โบดมานก็
สิงหาเออ
ฮะ
สิงหา
ฮะ
สิงหา
สิงหา ชื่อหื่นสิงหา
เออวันที่สามสิงหา
อ่าหื่นไปแล้วครับวันที่สามสิงหาครับแม่โบดครับผม อ่าหนาใหญ่สูงร้อยเกือบร้อยห้าสิบเนี่ยตั้งแต่เนี่ย
ห้องสามสอง
สามหมื่นสองห้องอยู่ ห้องอยู่สามหมื่นสองครับใหญ่ครับอ่าเนี่ยอ่าโบด
บด
สามหมื่นสอง
โอ้เอาสามปัน
ครับอ่าเนี่ย ไอ้ล่าเนาะ เบอร์ล่านะครับผมจำนวนฟาร์มครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับ โทรมาต่อรองเอาขอบคุณครับมันๆครับอันนี้ มันๆครับ อืม อ่ะหัวปูครับปูหนุ่มน้อย ตัวใดครับ สิบสี่เกิง อ่าเพิ่นห้องอยู่สิบสี่เกิงครับหน่วยก้านดี สิบสี่เกิงฮีแต่มันแบบมีโบสนะพี่น้องครับหน่วยก้านมันดีนะครับมันมีโมดสีมันออก เหลืองๆส้มๆครับถ้าเป็นโบสเป็น นี่เป็นแดงนี่จะนี่หน่อยนะครับสิบสี่เกิงครับตัวเดียวครับนี่เจ้าของวัวครับลุงยังครับ
คน
ลุงพลครับเบอร์โทร
หนึ่งศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เจ็ดแปดแปด
เจ็ดแปดแปดแปด
เจ็ดหนึ่งสองสาม
เจ็ดหนึ่งสองสามครับศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดแปดแปดนะครับเจ็ดหนึ่งสองสามครับผมลุงพลครับพี่น้องเปิงใจโทรมาขอบคุณครับมันมานะครับ เดี๋ยวขยับไปเพื่อครับ ห้าตัวกะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าเนี่ย อันนั้นแม่นออกบ่ใช่
ใช่
ครับอ่ามาพอสาวน้อยครับผม ไซส์มินิครับห้าตัวครับตัวตัวใดป้อเนี่ย ฮะ เจ็ดพันห้าอันนี้ครับมา นี่ครับตัวเจ็ดพันห้านะครับตั้งแต่ตัวนี้นะครับผม อ่าตัวนี้จะจะออกเป็นบีบนะครับ นี่ เจ็ดพันห้านะครับ นี่ นี่นะครับผมขาวนี่นะครับห้าตัวนะครับ สาม อ่า สี่ตัวนี้นะครับ ห้าตัวนี้นะครับอ่าเนี่ย อ่านี่ครับมีแดงสี่ตัวครับ ขาวตัวหนึ่งครับตัวเจ็ดพันห้า อ่าพี่น้องสนใจครับ ติดต่อมานี่เจ้าของวัวครับผมพ่อจันเฮาครับเวียงหนองร่องครับผม พี่น้องสนใจติดต่อมาได้ครับขอบคุณครับพ่อมันมานะครับผม อ่าขยับมานี่ครับ โอ้โหงัวงามนู้นนี่
นี่สุดยอดอ่ะ
เด้อมามามาเอางามครับลูกกระทบบด ดำแดงแดงเป็นดำครับสูงเมตรห้าสิบครับท้ายมีแน่นอนเมตรห้าสิบบวก ท้องว่าง ท้องว่าง
นี่ใส่ได้เดือนไป
อ่าใส่ได้เดือนไปนะครับผมลูกกระทบนะครับบดแดงดีสูงยาวนะครับผม
ผมขึ้นคนเดียวทำไงกัน
สูงยาวครับ หน้าตาดีครับ ตัวใดครับตัวนี้
ห้าหมื่นสอง
กู้นี้เนาะห้าหมื่นสองครับพี่น้องครับโอ้โหนะครับอ่ะขอหน้าตานะครับอ่ะ งัวงามงัวงามครับเอา อนาคต อ่ะแดงเลื่อมมมๆครับเนี่ย กู้นี้นะครับห้าสิบสองห้าหมื่นสอง อันนี้กับตัวแม่นะครับตัวนี้ท้องว่างเนาะ ตัวหลังนี่ว่างนะครับตัวหลังนี่ท้องว่างนะครับนี่ สาวอยู่นะครับผมอันนี้ใส่ละ ห้าหมื่นสองถ้าเป็นตัวโล ถ้าเป็นตัวโลตัวใหญ่เท่าไหร่
ตัวนี้สามหมื่นตัวนั้นสามแปด
อ่าตัวนี้สามหมื่นครับผมตัวนี้สองปลายห้องอยู่ครับผม อ่าถ้าเป็นตัวนะครับคู่ถ้าเป็นกู้ห้าสิบสอง มาดูเอาครับมาพอเอาพี่น้องครับอ่ะเพิ่งใจกับมาต่อรองเอานี่เจ้าของงัวป่านลันเท่านี้ครับผมพี่น้องสนใจก็ติดต่อมาครับ ขอบคุณครับผมมันมานะครับอ่ะเนี่ยครับงัวงามงัวงาม สูงใหญ่ยาว หน่วยก้านดีอนาคตดีอ่ะ ขอบคุณครับมันมาครับ
งาม
อ่าขยับมานี่ครับอ่าบามันสาวนะครับผมสาวเนาะ
ครับสาวอยู่
สาว ท้องว่างครับ อ่าตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ตกที่เจ็ดครับ
อ่าโอ้หมื่นปลายนะครับตัวนี้หมื่นปลายกู้นี้สามหมื่น
สามหมื่น
อ๋อกู้นี้สามหมื่นครับตัวนี้สิบสิบเจ็ดนะครับตัวนี้ก็สิบปลายสิบสามสิบสี่นี่ครับ
ต่อได้อยู่ห้อง
อ่า ต่อรองได้ครับผมกู้สามหมื่นครับสูงเมตรสี่สิบปลายนะครับตัวนี้ เมตรสี่สิบห้ามีแน่นอนก็เกือบเมตรห้าสิบนะครับตัวนี้ก็มีเมตรสี่สิบมีกู้เดียวเนี่ยครับ
ครับพูดเดียว
กู้เดียวนี่ครับ อ่านี่สามหมื่นต่อรองได้นี่เจ้าของงัวครับลุงยังก็
ซีดครับ
ลุงซิดนะครับผมเบอร์เบอร์มีอยู่เนาะ
เบอร์มีอะไรครับ
เคยเคยเพิ่งผมแล้วเนาะครับลุงลุงลุงซิดอันงัวอยู่งัวนี่อยู่ตรงไหนก็
ได้หล่อครับ
ดอยรอครับผมอ่าพี่น้องพึงใจโทรมานะครับขอบคุณครับมันมานะครับ
ขอบคุณครับ
เพราะสบายใจแล้วเนาะ ฮะ โล่งลึงเนี่ยพอเหรอ ขายหมดแล้วเนี่ยขายหมดละอ่ะ
เอาละเอาที่ตัวเนี่ยนะนะ
เออเอ
นะไป
อสายตัวใด ตัวนี้ก็สาวไป
ตัวน้อยแดงนี่หมื่นเด้อ
อ่าตัวน้อยแดงนี่ตัวใด
หมื่นครับ
หมื่นตัวน้อยแดงนี่หมื่นครับสาวน้อยนี่ครับหมื่น
แต่น้อยมาเหมาะ
นะ อ่า สาวน้อยหมื่นครับอันนี้สาวไปครับเพราะ อ่าคนเท่าจะได้ปะเท่าคนเท่านี่รอขึ้นหนึ่งวันนี่มันจะเรื่องแล้วกันเนี่ยนะคนเท่ารอขึ้นหนึ่งวันนี่มันจะเรื่องนะพิษสังเกตนะ ครับพ่อกำนันนะครับพี่น้องคุณใจโทรมาครับพ่อกำนันแดงเอาครับ
ครับชุดนี้มาดักงัว
ครับผม
มาของงานคนนี้ได้รอบ
อ่าดูสีคึกคักขึ้นมาหน่อยครับเข้าหนาวแล้วนะครับ
พ่อมาของงานคนนี้ได้รอบ
อ่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับ แต่ว่านี่ผมไปอยู่ผมไปฮอดพุ่นแต่ว่าโอ้ดอยหล่อมีงานด้วยเนี่ยผมไปฮอดแต่ว่าขอบคุณครับป้อนมันเนอะครับ
เก้าวัน
อ่าขยับมานี่ครับ
เนี่ยดีดี
กู้แม่ลูกครับ
ครับ
โอ้ของไอ้ผู้ครับอ่ะหนาตึกอ่ะ
ครับ
หนาใหญ่ครับแม่ก็แข้งขาใหญ่กู้แม่ลูกนี่ครับลูกมันตัวใดปุ๊
สามหมื่นหกครับ
สามสิบหก
น้องอยู่
อ่ากู้แม่ลูกเนาะ
ครับ
ราคาห้องอยู่นี่ลูกก็ใหญ่แล้วนะครับลูกเป็นสาวแล้วสามหมื่นหก
ครับ
แม่ใหญ่ครับสูงเมตรห้าสิบปุ่นนะท้ายอ่ะ นะ นะ อ่ะ อ่ะติดไล่ล่าไอ้น้อยนะครับสามสิบหกกู้เดียวได้ไงปุ๊ กู้เดียวนี่เนาะนี่เจ้าของงวยผู้ครับพี่น้องเพิงใจติดต่อมาได้ขอบคุณครับมันมาเนอะ
ครับครับ ครับวันนี้
อ่ะงัวน้อยนะครับผมสาวน้อยตัวเดียวครับเก้าสิบห้า เก้าพันห้า เนี่ยห้องอยู่ เก้าพันห้า ตัวเดียวนี่เนาะอ่าของลุงยุทธนะครับนี่ลุงยุทธพี่น้องเพิงใจก็ติดต่อมาได้ใส่เบอร์ไปเถอะ ขอบคุณครับมันมันมันครับ อ่านี่ครับผม
สวัสดีลุงเสียนะลุงเสีย
อ่า
พี่ลุงเสียอ่ะ
อ่าไอ้หยัง
เอฟซีลุงเสียไหม
ออกกล้องก่อนอ่านี่อ่าไปไป เอฟ ซี ไป เอฟ ซี ตัวน้อยลูกไหนมาเนี่ย ลูกไหนมาครับ
ปัญหา
มันทาแล้ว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 งัวตัวมีไหนตัวซื้อหรือยัง
กำลังจะต่อราคาอยู่ครับ
แล้วไงต่อราคาอ่าเนี่ยอ่าเนี่ยงัวไปรุ่นนะครับเนี่ยอ่ะตัวตัวไหน ชุดนี้ กู้นี้ครับ
คู่เนี่ย
กู้นี้สาวหกครับพี่น้องครับนะ เนี่ยกู้นี้สาวหก อ่าพออ่าพอฟังครับพอเลี้ยงครับ อ่ามีตี้ซื้อเลี้ยงไปด้วยครับเดี๋ยวนี้ซื้อไปเดี๋ยวนี้มันก็ดึง นี่นะครับซาวหกครับงัวตัวมันเงี้ยครับ เนี่ยชุดนี้นะครับ อ่านี่กำลังเนี่ยครับผมเนี่ยกำลังต่อรองอยู่ เอฟ ซี ตัวน้อยของของลุงมี่นะครับพี่น้องพึงใจเนี่ยลุงมี่เนอะ
เอาอันนี้จะ
เอาอย่างไรก็ใส่เบอร์ไว้เถอะ
เอานี่สองตัวนะ
เอาเอามันมันครับซื้อเนอะ
เออโบโบ
อ่าครับพี่น้องครับอ่าสำหรับวันเสาร์นี้ก็ประมาณนี้ครับ อ่าบรรยากาศก็ คึกคักอยู่ครับเพิ่นได้ซื้อได้ขายกันรู้สึกว่าจะคึกคักกว่าช่วงก่อนอยู่ครับผม อ่าเข้าหนาวมาแล้วครับเดี๋ยวก็จะเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับผมจะมีพื้นที่เลี้ยงครับ เป็นโอกาสดีนะครับสำหรับ ผู้ที่จะเลี้ยงงัวนะครับอ่าเลี้ยงระยะยาวสามปีห้าปีครับมันถึงออกลูกออกหลานครับราคาช่วงนี้กับราคาบับแพงนะครับ อ่าสำหรับพี่น้องที่อยากจะเลี้ยงงัวแต่มีพื้นที่นะครับก็ แนะนำครับช่วงนี้ สามารถเลือกซื้อกันได้ครับราคาก็สบายกระเป๋านะครับผม อ่า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่างเก่าครับพี่น้องครับสำหรับเสาร์นี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่ไม่อยากจะควักสตางค์ซื้องัวเนอะ ถ้ามีพระเครื่องครับพระเก่าพระนักๆครับผม อ่าเอาพระ ติดต่อผมมาได้ครับ อ่าไปดูพระครับปล่อยพระซื้องัวก็ได้ครับสำหรับพี่น้องที่ไม่อยากควักสตางค์ซื้องัว นะครับผมติดต่อมาได้ครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ